คะวสันต์นะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่ทิพย์ตรากนะคะวสันต์หนูเอามุ่งลังค่ายเราเด้อวสันต์นะคะสารวสันต์นะคะสวัสดีครับคุณแซมมี่นะคะเด้อวสันต์นะคะพี่น้องปองปายนะคะพี่ทิพย์ตากนะคะไปเอ่อนะคะวสันต์สารก็เป็นสวนเป็นสวนบักเพียกวสันต์พี่น้องวสันต์นะคะกำลังเหตุกำลังสร้างบ้านคือกันเด้อวสันต์นะคะเอ่อพี่ทิพย์ตากก็จะสร้างเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งกำลังแบบว่าเพิ่งเพิ่งกำลังเก็บเนาะกำลังลงช็อตเนาะพี่วสันต์ค่ะเนาะซาเล้งวสันต์เดี๋ยวสอนวิธีใช้ครับแม่โอ้ยวสันต์ดีมากเลยวสันต์ลูกลูกหลานลูกหลานวสันต์จุ๊บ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 วสันต์ขอบคุณมากๆเลยนะอ่าทิพย์ตานะคะเลิฟแปดจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่ในบริษัทค่ะเนาะจักพี่จักน้องล่ะ <laughs> เรียกพี่ไว้ก่อน <laughs> นะคะวสันต์เนาะแต่ถ้าบอกว่าเออหนูดูหน้าแล้วนะระหว่างเอ่ออ่าเจ้าบ้านกับหนูแล้วหนูคิดว่าหนูเป็นน้องนะก็ติติงได้นะไม่เป็นไรเด้อวสันต์นะคะไม่เป็นไรนะวสันต์อ่ะบอกได้นะแต่ไม่ต้องถามอายุเด้อวสันต์ค่ะเนาะ <laughs> อ่าสารวสันต์อากาศแปรปรวนพากันรักษาสุขภาพด้วยนะครับจ้าวสันต์นะคะโอเคโอเควสันต์นะคะเนาะเธอคือการเด้อวสันต์รักษาสุขภาพพระนามัยนำเด้อวสันต์นะคะเนาะเอ่อคุณทิพย์ตานะคะสวัสดีนะคะคุณสันนะคะเด้อวสันต์นะคะเป็นกำลังใจกันเลยวสันต์พี่น้องปองป่ายนะคะอ่าเป็นมุ่งลังค่ายกันเองเด้อวสันต์พี่น้องนะคะเนาะวสันต์นะคะซาเล้งวสันต์นะคะไม่ต้องใส่ก็ได้ครับโอ้โหวสันต์นะคะมันบ่หนาวหรือหนาวเอาบ่ใส่แมวออกเด้อวสันต์เอาตามสะดวกของลูกบอกเด้อวสันต์ค่ะเนาะเอาใส่ก็บอกไม่ใส่ก็บอกกูไรใส่แล้วอ่าเดี๋ยวสัปดาห์หนึ่งแม่ก็แม่ก็แก้นะสัปดาห์หนึ่งแม่ก็จะลบออกเพราะว่าเป็นการแบบว่าเออเดี๋ยวสันล้างออกด้วยแล้วก็พอเข้ามาใหม่แม่ก็จะให้ใหม่อย่างนี้นะไม่ใช่ว่าแม่จะใส่ตลอดเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไม่เห็นกันนะพี่น้องเอ้ยนะคะมันต้องอัปเดตกันหน่อยสารวสันต์สวัสดีครับคุณทิพย์นะครับนะคะเป็นมุ่งลังค่ายกันเด้อวสันต์นะคะอ่าซาเลียวสวัสดีนะครับเสี่ยวแม่โอเคนะคะคุณทิพย์นะคะเทวดาสวัสดีค่ะแงะแงะวสันต์สวัสดีเหรอเด้อวสันต์นะคะเนาะแม่พี่ชายเจอเธอเจอคุณเธอบ้างไหมแม่พี่ชายไม่เจอไม่เจอเลยนะคุณเธอไม่ว่างเหรออ่าทิปอ่าคุณทิปต่างนะคะสติกเกอร์นะคะแซมมี่พี่รู้หมดว่าใครอยู่ลมบนบ้างแต่แคปให้ดูไม่ได้อ๋อสารมาสั่นขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับจ้าขอบคุณนะคะเธอคือการเด้อสนะขอมีความสุขเด้อสนะมีสุขภาพพลานามัยดีๆเด้อค่ะเนาะจะได้ทำงานนะคะสนะเนาะอ่าดูแลนะคะรับใช้เอ่อพี่น้องปองปายเด้อสนะคะ สิว่าจังไดล่ะบอกหลายเทื่อเวลาเอาไปทางการน้องเว้าบ่เป็นถ้าเว้าเป็นอันทางบ่ทางการนี่เว้าเป็นเป็นพี่น้องเอ้ยนะคะเนาะซั่นโอเคค่ะ โดสนะคะเนาะเอ้า เว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ทิพตาก็สนะคะแซมมี่สวัสดีจ้าหมูน้อยนี่ไงหมูน้อยมาแล้วพี่เอาเสือเย็นหมูน้อยลงมาแล้วสวัสดีค่ะพี่นีสวัสดีจ้า เสือเย็นถามหาเธอนะวาสนะคะเด้อวาสนะคะเอ่อ ซาเล้งวสันพี่ชายมีโปรแกรมหรูวสันนะคะเนาะ อ่าสารวสันสวัสดีนะคะคุณหมูน้อยนะคะคุณตาทิพย์ตรางนะคะหมูน้อยสวัสดีจ้าแม่แม่มาสนะคะมาแล้วสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีจ้าสวัสดีนะจ๊ะ เด้อวสันนะคะซาเล้งวสันเอามาตากเอา เอามาจากไหนเขียนยากนะวสันนะคะเนาะ แซมมี่วสันคุณทิพย์สวัสดีค่ะนะคะเอ่อแม่มาสนะคะสวัสดีค่ะพี่แซมนะคะน้องแหม่มนะคะพี่หมูน้อยสวัสดีค่ะคุณตับทินนะคะน้องแหม่มสวัสดีจ้าซาเล้งวสันสวัสดีนะคะหมูน้อยแล้วก็น้องแหม่มนะคะน้องแหม่มนะคะพี่ทิพย์พี่ทิพย์สวัสดีค่ะหมูน้อยสันน้องแหม่มสวัสดีจ้าวสันนะคะเนาะเนี่ยนี่ไงลงบนจะมีใครก็มีมีลูกฉันสิมีมี่แห้งจังที่อยู่เทิงหัน แซมมี่นะคะพี่ใช้พรีเมียมครับไม่ต้องใช้โปรแกรมเลยจ้ะ น้องชายนะคะ นะคะภาษานะคะเนาะ น้องแหม่มนะคะสันพี่เล้งสวัสดีค่ะคุณหยาดทิพย์นะคะหัวเราะฮ่าฮ่าหน้าเขียวมากพี่น้องว่าเป็นอย่างขึ้นหัวเราะฮ่าฮ่าน้องยังไม่พูดอะไรนะหน้าหัวเราะนะพี่ <laughs> ฮะเส้นตื่นขึ้นกันกระหน่องตัวกระสันอีกเอ้ยเนาะว่าสัน อ่าแซมมี่นะคะน้องแมมสวัสดีจ้าค่ะน้องแมมนะคะพี่สันสวัสดีค่ะนะคะซาเรียกว่าสนะคะถอนออกไปถอนออกไปเป็นแหนบหรือไงไม่ถอนออกทำไมเหรอ <laughs> เอาหยอกหยอกกันเลยนะคะซาสวัสดีนะครับน้องแมมนะคะ รู้น่ากินหลาย